คืบหน้าล่าสุดแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผูกพร้อมเพย์ก่อน 25 กันยายนนี้ ไม่งั้นได้อีกทีปลายปี ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ ในส่วนเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงิน 25 กันยายนนี้ หากผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไม่ทันกำหนด รัฐแจกเงินอีกครั้งในเดือนตุลาคม 2567 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แถลงความคืบหน้าล่าสุด โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบาง ได้รับเงินเป็นกลุ่มแรก ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 กันยายนนี้ แต่เตือนผู้ที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ต้องดำเนินการก่อนกำหนดวันแจกเงิน หากไม่ตรงกำหนดการจะได้รับเงินอีกครั้งในวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน และ 22 ธันวาคม 67 ค่ะ มาดูไทม์ไลน์กลุ่มเปราะบางรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทกันค่ะ ผู้ที่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท สามารถรับเงินได้ตามวันและเลขบัตรประชาชนที่กำหนดไว้ โดยกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินให้กับประชาชนเฉลี่ย 4-5 ล้านคนต่อวัน โดยแบ่งออกเป็น 4 วันดังนี้ค่ะ ในวันที่ 25 กันยา 67 โอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการ 2.6 ล้านคน บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 ในวันที่ 26 กันยายน 67 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 2 3 วันที่ 27 กันยายน 67 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 5 6 7 และสุดท้ายวันที่ 30 กันยา 67 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 กับ 9 ค่ะ ส่วนผู้พิการจะได้รับเงิน 10,000 บาทผ่านบัตรผู้พิการโดยตรง ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ในวันที่ 25 กันยา 67 นี้ รายละเอียดปฏิทินการโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มเปราะบางรอบเก็บตกกันค่ะสำหรับคนผูกพร้อมเพย์ไม่ทันรอบแรก จะได้เงินโอนเข้าเก็บตกรอบปลายปีดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 22 ตุลาคม 67 ครั้งที่ 2 วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 และครั้งสุดท้ายครั้งที่ 3 วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะสำหรับกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่รอประกาศสิทธิ์ยังคงต้องรอแถลงการความชัดเจนของรัฐบาลต่อไป ส่วนกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น ตามกำหนดเดิมเปิดลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลาคม 67 ผ่าน 3 ธนาคารของรัฐ ได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ต้องรอกำหนดการที่แน่ชัดต่อไปว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลาใดค่ะ